สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คำถามนี้นะครับ ฟังชื่อโรคแล้วน่ากลัวหน่อยนะครับธาลัสซีเมีย
อืม
โอ้เขาบอกว่าคุณผู้ชมท่านนี้มีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรงซีดตาเหลืองนะครับ
อืม
ค่ะ
สามารถใช้ Operation บิม ได้ไหม แล้วถ้าใช้ต้องใช้สีอะไร
ค่ะ ค่ะคือธาลัสซีเมียนี่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์
ครับ
อืม
ซึ่งมันแก้ไขไม่ได้
อืม
นะคะ
มันจะเป็นติด
มันก็จะติดอยู่กับตัวของเราตลอด
ติดมาจาก ไม่แม่แม่กับพ่ออ่า
ค่ะคือพ่อกับแม่เป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะแล้วมันมาโผล่ที่เรา คือรักษาไม่ได้แต่
ครับ
อืม
มันควบคุมได้ด้วยยา
อือฮึ
นะคะเขาก็จะมียาเสริมสุขภาพช่วยการสร้างเม็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าถ้าบิมจะช่วยได้ไหม บิมเนี่ยมันปรับภูมิคุ้มกันมันอาจจะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
อืม
ความต้านทานโรคอาจจะดีขึ้น
ครับ
แล้วเราเคยพบว่าคนที่เป็นมะเร็งและรับประทานบิมเนี่ย แม้จะได้ คีโม
อืม
แต่ว่าระดับเม็ดเลือดก็ไม่ลดลง
ครับ
อืม
นะคะซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่พิสูจน์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่ได้ทำนะคะว่ามันช่วยสร้างเม็ดเลือดหรือไม่
อืม อืม
อันนี้เรายังไม่ทราบนะคะแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเป็นบิม
ค่ะ
คนที่เป็นธาลัสซีเมียเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าจะทานบิมก็น่าจะทานขวดสีเขียว
อือฮึ
นะคะเสริมสุขภาพทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือจะทานน้ำมังคุดอันนี้ก็มีสารอาหารเยอะก็จะทำให้
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงสดชื่น
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ไปขัดกับยาที่คุณหมอ
ค่ะไม่
ทาน
ให้อยู่แล้ว
ไม่ขัดค่ะค่ะใช้ได้
คู่ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ซึ่งดีไม่ดีจะเป็นการเสริมกันด้วยซ้ำ
ไม่ขัดกับยา ค่ะ
อ่า
อืม
เพราะยาที่คุณหมอให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยา พวกวิตามิน folic acid นะฮะ
อือฮึเพื่อเพิ่ม
อืม
ง่ายค่ะ
คุณภาพให้กับเม็ดเลือดเออนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่เป็นธาลัสซีเมียก็สามารถเลือกทานได้นะครับอ่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ